เมื่อโอนะโมจะไป vs กับสาวสวยวรัญญา จะเป็นจั่งใดพี่น้องมาชมกันครับ แบบจุปะจุผงจุ่ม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 
เปล่า โอ้โหแม็กเจ็ด
ผมจะยิงกับสตรีมเมอร์สาวสวย
ไหวชิววรัญญาไม่มีวรัญญามันเอ้ยเราเอาหัวไงด้วย
ได้ มา มาเด้อ
กูโยกทำไมแล้วกูโยกทำไม
มาดิคุณวรัญญา เฮ้ย
เชี่ย ไม่ทันได้วิ่งเลย
รักนะครับจุ๊บหมัก
君の虜になってしまい。
จุ๊บหมัก
อุ้ยเรียบร้อยหัวสองรีเฟกไม่
เฮ้ย
จูบโอ้โห ซองยาวจูบหัว
เรียบร้อย
เชี่ยเล่นโคตรไวเลยอ่ะโอนะโมอ่ะ โอ้โห แล้วหัวเจ็ดแล้วได้ซองควง ใครจะเอาเขาลงอ่ะ สองหัว แล้วเหลือสาว แล้วสาว อุ้ย นิดเดียว ตายโอนะโมกูตาย โอนะโมกูตาย อุ้ย หัวท้าย หัวท้าย โอ้ สิบหัว เขาสูด นึกว่าจะไม่รอดกับคนนั้นแล้ว โอ้โหเอาที่หนึ่งไปจนได้
ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้ไปก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก่อนจะไปนี้ก็ฝากไปกดติดตามเพจวรัญญากันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ